บรรยากาศสบายๆสไตล์ลูกทุ่งกับเราท็อปเลมอนมิวสิกด้วยนะครับ ต่อเนื่องกับน้องๆสาวบ้างแล้วกันนะฮะ ใคร เหลือมารักกับลำที่คงมีกำลายก่อน
9 ตัว
จมกัน
ครับกำนันช่วยบอกเลยครับว่าถึงทำไมถึงต้องเอากางเกงในสีแดงเนี่ยขึ้นไปแขวนข้างบนครับ
อ๋อเป็นการเล่าสู่กันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ ในเรื่องของฝนที่จะมานะฮะฝนจะตกไม่ตกเนี่ยกางเกงในแม่ไม้นะครับ เอากางเกงแม่ไม้เนี่ย ชักขึ้นบนเสาและมีปูเค็มหงายท้องอีก9ตัว นะครับ แล้วธูป9ดอกนะครับ แล้วก็บอกเล่าเจ้าที่นะครับ จะทำให้ผลในการจัดงานแต่ละครั้งไม่ว่างาน ประเพณีต่างๆ หรืองานเทศบ้าน งานบวชงานแต่งฝนเราก็จะไม่ตกฮะคือเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณโบราณมาตั้งแต่สมัยก่อนครับ
คือความเชื่อนี่ของคนในพื้นที่นี้
ของคนในพื้นที่ในหมู่1ตำบลบ้านนาอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่แหละครับ